สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ฮะ สำหรับวันนี้ก็ เช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ วันพุธใช่ไหม วันนี้วันพุธเนาะ สู้งานกันต่อเช่นเคยครับ กับสภาพ พื้นผิวถนนที่สเปะสปะครับผม เละตุ้มเปะครับผม นี่ครับ ก็ สู้กันไปฮะ ต่อให้สภาพ ถนนไม่เอื้ออำนวย เราก็สู้ฮะ โอ้หมุนซ้ายหมุนขวานี่นี่ดูรถ <laughs> โอ้ เอา นะฮะ ตอนนี้เราก็ขุดไปได้ เยอะแล้วนะครับ ลูกที่สามสะลูกที่สามครับ อยู่กับ เอส เค สองร้อยนะครับ นี่ นี่ก็เติมน้ำมันก่อนครับ เติมน้ำมัน เราจะไปดูกันว่าวันหนึ่งวันหนึ่งนี่ อ่าป๋าแกเติมน้ำมันกี่ถัง เราจะไปถามแกดูนะครับ ครับผม ตอนนี้แดดแรงมากครับ เนื่องจากว่าเมื่อวานกับวันก่อน ฝนตกแล้ว อ่า บีบแต่ทำไมเนาะ <laughs> เมื่อวานกับวันก่อนฝนตกแล้วแก เอ้ยไม่ใช่ โอ้ วันนี้ก็ อากาศกลายเป็นว่าแดดจ้าเลยครับ อากาศดีเกิน <laughs> อืม ทางไปไหมเนี่ย วันนี้รถก็อาจจะไม่ได้วิ่งทุกคันนะครับ วิ่ง จอดอยู่คันหนึ่งครับวันนี้โอ้ ตายเลยครับ เรียบร้อย เสร็จแล้ว เจอดินทับหัวเลย งูดินครับนี่ โอ้ เติมน้ำมันครับ เติมน้ำมัน เต็มถังเลยป่ะปะ
แม่น
นี่
คนก็ยังกินข้าวรถก็ต้องกินน้ำมัน
เออรถก็ต้องกินน้ำมันกินน้ำไปเนาะ
อืม
เติมไฮดรอลิกน้ำ นี่ครับ
หัวอาทิตย์จะได้บ่ได้เติม
โอ้รถคันนี้ บอบอกินไฮดรอลิกเลยนี่
เออเป็นอาทิตย์จะได้
คันเป็น ครับ เป็นลังคันนี่
แต่แต่มา แต่มาพุ่นอะบ่ทัน
เป็นลังคันนี่มือต่อมือ
แม่นของหนึ่งของอันแน่หนึ่งนั่นเด้
ประเภทเติม เสียหนึ่งแล้วโอ้ยแน่นอนนั่น
มือมือละถังเด้อ
ท่านเขายังของอำพลนี่
อืม
ขึ้นกองแล้วตา บ่เออใส่ไปด้วย
ท่านเก่าของ
ไอ้ ขั้นอยู่เฮือนนั่นขั้นมากไฟเป็นเดือนก็บ่ได้เติม
อืม มันบ่หัว
บ่มีหมองหัวมันก็อยู่ของมันอยู่ซั่นซักเออ
แห้งดีดิ
เติมแต่โซดาเลยอันเติมแต่โซดาตักน้ำก็บ่บกบ่หยังอยู่ซั่นน่ะ
แสดงระบบมันดีเครื่องมันดี
เออ จังว่านั่นนั่นไผมาถามซื้อก็บ่ขายเนาะหารถสิทำงานแบบ
เออ
บ่ได้จุกจิกนี่ยาก
แม่นอีหลีแมคโครนี่ อย่างน้อยๆ เช็คยามมื้อเช้าต้องมีละ หลายร้อยทั้งร้อยนี่ก็ต้องน้ำมันเครื่อง
น้ำ
น้ำ
เออน้ำนี่หลัก
แล้วก็ไฮดรอลิกนี่ต้องเติม
เออ
คันคันขึ้นมาแหน่จักหน่อยก็สองสามมื้อเติมเทื่อนึง
แม่นตัวนั้นตัวนั้นเดือนเดือนหนึงก็บ่ได้เติม
แต่ว่าคันรุ่นอาทิตย์ ครับคันว่ารุ่นอาทิตย์รุ่นเดือนนี่มีแต่รถใหม่
แม่น อยู่จั่งซั้นล่ะของมัน
โอ้แต่ว่าถือว่าระบบดีแฮง
ตัวนี้ตัวนี้ได้อาทิตย์แล้วเด้นี่มันก็สิเติม
คันนั้น นี่ครับ ไฮดรอลิกนี่ก็ป๋าแกบอกอาทิตย์ละครั้งครับ ก็ถือว่าระบบ แสดงว่าซีลโอลิงดีนะครับมันมีซึมมีเยิ้มครับแต่ว่ามันมันไม่ได้กินไฮดรอลิกเยอะนะครับ นี่
ซึมนิดๆ
มันมีแค่ซึมมีเป็นแบบเป็นคราบเฉยๆแต่ตามท่อตามสายนี่แบบ แทบจะไม่เห็นเลยนะครับ
เครื่องเครื่องก็สะอาดแฮง
นี่ แห้งดีหมดเลย แกดูแลรถดีมาก
อันอยู่เฮือนอันอยู่เฮือนนี่แบบ
เจ็ดสิบ
เติมแต่โซดาเนี่ยบ่ได้จุกจิก
ไม่ใช่ว่าอะไรก็เจ็ดสิบดิ
อืม
เออทำงาน
เจ็ดสิบเมาเลยดิ ก็ดีดิ
เออ จะว่านั่น บ่
ยาถอ
อันนั้นนะคันอยู่เฮือนมัน
ยา
มันยาก
เออย้ายแล้วบ่ขายคันขายคือขายเบิดแต่ว่า
อืม ครับ
ขายเบิดเลย
ยาเลยโทษตั้งแต่
มันจะ
ขายมาดีคือขายไปเลย
เศร้าเลย
ขายก็
เศร้าพักผ่อน
อืม
พักผ่อนไปเรื่อย
อืม บ่ได้ยากเลยเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้ยเอาใส่เป๋าไว้ซื้อกินสองเถาบ่เบิดเลย
อืม
เฮ็ดจังได๋ก็บ่เบิดนะ
ครับ
คันบ่ไปให้อีกพอ
หาไว้ <laughs> อย่าเด้อย่าเด้บันทึกไว้อยู่เด้อนี่ <laughs> มีหลักฐานเด้อนี่
เอาบ่ไปให้นั่นส่วนต่าง
โอ้ต้องต้องวัดส่วนต่างเอาอืม อืมต้องว่า
กำลังได้ซื้อกินสองเถาเอามื้อ มื้อมื้อหนึงบ่เกินสามร้อยเอา
ต้องบอกว่าคันบ่เอาไปไว้ใส่ส่วนเกิน <laughs> อืม
เฮ็ดจังได๋ก็บ่เบิด
เดี๋ยวเด้อ
ต่างๆก็ยังมาต่างๆ
อืม
ส่วนต่าง
ค่าไม่ค่าต่างๆ
อืม อืม
คือคือราชการนะค่าต่างๆ
นี่ครับ มันก็ขึ้นอยู่กับเฮาดูแลนำเนาะป๋าเนาะ
แม่น
อืมขึ้นอยู่กับเฮาดูแลนำ
อ๋อเติมตัวเทียงกันได้น้ำมันเครื่องถัง
คือ รถ รถก็ส่ำกันน่ะกับ
ได้อยู่บ่ล่ะมัน
อืม
หวานบ่
เป็นส่วนหนึ่งของร่างกายเฮาล่ะรถก็ได้ ส่ำแขนส่ำมือครับใช้ทำมาหากินครับผม น็อตบ่ถึงบ่ บ่มันสลับตัวบ่มือ
หาหาตัวใหม่
หาตัวยาวๆนี่เอาตัวยาวๆตัวห้องหัวน็อตนี่มาใส่ นี่นี่ตัวนอกนี่ไหมมือ
แม่หาตัวใหม่
โอ้สลับเอา
ยาวบ่
<laughs> จะรับเอาน้ำมูนี่ <laughs> นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรแลกเปลี่ยน มันบ่ถึงเนาะ
นี่เดี๋ยวสั่นเลยแต่หนีมันก็นี่สุดพอดีเลย
ครับ
มันบ่ได้คันเลย
บ่ฮอด
ซ้ำกัน
นี่นะตัวเหี่ยวนี่ไหม นี่มีตัวห้องหัวนอตอยู่เนี่ยมันเหี่ยวเห็นบ่นี่ นี่ตัวนี้
นึกเท่านี้
อืม
หมอมือตักเอางูติหมอมือ
ว่างูมันอยู่แต่ข่อยยังมาตากคุณ
ปลาเราตากของว่านแล้ว
ไอ้ต้องวาดบุญ
อยู่อยู่ดอกนั่น
นะพอ
อยู่แล้วซ้ำนั่นก็อยู่แล้ว
เดี๋ยวจังสิหาใหม่
เครื่องเราก็แห้งกริบครับ
เม่นอัพเสื้อผ้า
นี่
มันไปตากขาเปียกขาหยังบ่แยกวะ
ถือว่า ทำงานบ่มีควันเลยรถคันนี้ นิ่มได้หมดมือ ตักมือแปะสองร้อยเที่ยวเว้ย
หัวมันสองร้อยเลยอยู่เลยว่ามันเพื่อที่รักสาม
เนาะเพราะว่ารถมันสิบเอ็ดคันเนาะ
นี่
รถมันสิบเอ็ดคันสิบคันเออรถมันสิบคันคันละยี่สิบกว่า ยี่สิบเที่ยวสิบแปดสิบเก้าสิบเจ็ด
สิบสิบร้อยสิบหกเขียวแต่ดำนะ
โอ้ย
ที่หกเที่ยวถ้าตีเป็นตีเป็นอันหกล้อกับสามสิบ
พูดนะ สามคันพุ่นแล้ว
สามสิบเที่ยวถ้าตีเป็นเออถ้าตีเป็นหกล้อ
ใส่อยู่ในหันอืม ครับก็มือนึงก็ตกประมาณ
สองร้อย
สองร้อยได้อยู่
สองร้อยกว่า
นะครับสมซื้อมันละ นี่
พีซีสองร้อย
อืม พี ซี สองร้อยนี่
จอด
เอาไปหมดแล้วมึงขึ้นไปรถอยู่
สมซื้อมัน เอสเคสองร้อยครับผม
โอ้เอาขึ้นมา เอาขึ้นมา
ว่าผิดบ่เป็น พีซี
เออเออขึ้นมาเลย
เอสเค นี่ครับบุ้งกีมัน เขาไปนอนได้หมดละ นี่ บรรยากาศยามเช้าครับหลังจากเช็คน้ำมันเติมน้ำมันเรียบร้อยลุงลงมือทำงานครับบัดนี้ครับ ป๋าเราก็สิ ทำงานตักดินใส่รถ ตามด้วย เป็กกี้ครับให้เป็กกี้มันเข้าก่อน ไปถอยไป มื้อนี้รถอาจจะแล่นบ่ครบครับเนื่องจากว่า พนักงานก็ อ่าล่างานไปผู้หนึ่งครับมือรถไถครับ เดินหน้ามาก่อนเดินหน้ามาก่อน เดินหน้ามา เอ้ย หน้ามาก่อน อืม ให้เราเคลียร์ก่อนนั่น อ่ะ นี่ครับ เหลือรถร่วมอีกสองคันว่าเขามาครับ รถเสียพ่นครับเสียอุ้มครับ อืม ปัญญาเรา ติดเชื้อรถแล้ว นี่ครับ เพิ่นก็สิให้เงินเติมน้ำมันทุกมือครับมือละหนึ่งพันบาทครับ ทุกคันนะครับผมรถทุกคันเพิ่นสิให้หนึ่งพันทุกคันครับ โอ้ไอออกหลายแล้วคัน อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคอยมาติดตามรับชมคลิปต่อไปครับผม อ่าช่วงนี้ก็อาจจะบ่ค่อยได้ลงคลิป ทีทีคืออยู่โทนึงเนาะ นะครับ เนื่องจากว่า ท่านผู้ชมก็น้อยหน่อย นะครับ แต่จังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับ เด้อ สำหรับบ๊ายบายครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ